ເນາະ ເອົາມາເດີສາມຄົນ ບັກເກີບໍ່ເອົາດອກ
ไปสิ จ้าเอ อันไหม
หนึ่ง
เทียนเทียน
ยัง
เอานับนับให้พี่นับนับ สาม อันหนึ่ง
โอ้
ขอไปแล้วนอกขอไปแล้วนอก
ย
ไป อะไรวะ
ที่เห็นยัง
มาเลยแม่กด ตีลังกาบกขึ้นแล้วเนี่ย ที่หยุดล่ากันต้องไหนกันนี่ไหนกันนี่
เด้อเด้อแน่ละบ่
โอ้ย
มานับหนึ่ง
อ้าวสองเบี้ย
วิดีโอเหรอ
ถ่ายรูปแล้วมันบ่เห็น
เอามาแข่ง
ถ่ายเลยถ่ายเลยจะแนะนำตัวก่อน
ถ่ายแต่โดนแล้ว
อ้าวแนะนำตัวนะแม่
อย่าพาอย่าพา
แนะนำตัว
เจอวิเลเดชน้ำไส้
เอาไปก่อน
แนะนำ
เอาวิเลเดชคาเทเลียม
หมายเลขหนึ่ง
เทียนสุขสวรรค์สนามไซ
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
อุ้ยเสียป้อ
ไม่จะดารา
ไม่มีแต่หนังจีน
เอาพอในงานพี่น้องเขาจะมาแข่งตีลังกางาม
เอากรรมการ แก้เสื้อวีไหม
เอาเลยเอาเลยเอ้ย
มีคน มีคนขี้โกงเมื่อกี้นี้
ความรู้สึกว่าความรู้สึกว่าอะไรก็
เมื่อกี้นี่ตีลังกาถ่ายยัง เมื่อกี้ตีลังกาถ่ายยัง
ตีบ่ขึ้น
อันเขารู้สึกว่าเขา ตีงานที่สุดไหนว่าแล้ว
อย่าลืมแท็กมาไอ้ได้สิเบิ่งบางเนี่ยมันเต้นคือตีคือหมาบอกคือหมาตกน้ำเนี่ยบอก
อันนี้เด็กคือจังไดเดียวนี่นะ
คือจะได้เมาแล้ว